พาไปกินร้านหมูกระทะหม่าล่าสายพานเจ้าเด็ดย่านศาลายาค่ะ ร้านนี้นะคะเขาใส่น้ำซุปหม่าล่าลงไปในช่องเตาหมูกระทะแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วน้ำซุปต้มผักกาดดองที่ร้านเนี่ยเข้มข้นมาก ร้านชื่อว่า Suki Mama ตั้งอยู่ตรงข้ามกรมยุทธศึกษาทหารเรือเลย ซึ่งเตาของที่ร้านนะคะ จะมีทั้งหม้อสุกี้นะคะ ที่เป็นแบบ 1 ช่อง 49 2 น้ำซุป 59 แล้วก็เตาหมูกระทะ 59 บาทค่ะ ซึ่งน้ำซุปแพรเลือกเป็นหม่าล่าผสมกับกระดูกหมู ส่วนอีกหม้อหนึ่งเป็นกระดูกหมูผสมกับผักกาดดอง ส่วนบาร์น้ำจิ้มนะคะ คนละ 29 บาท สามารถตักได้ไม่อั้น มีทั้งน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มบาร์บีคิว ซอสพอนสึ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มสูตรของทางร้านค่ะ ซึ่งตัวน้ำจิ้มนะคะ เราจะเดินไปปรุงเองหรือให้พี่พนักงานเขาปรุงมาให้ก็ได้นะคะ มีทั้งแบบสูตรใส่ซอสงานะคะ แล้วก็แบบไม่ใส่ที่เป็นสูตรใส ส่วนอันนี้นะคะ เป็นพวกอาหารในสายพาน แพรชอบตรงที่ว่าเนื้อเขาจะคุมแรปพลาสติกเอาไว้ให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สไลด์ออกมาใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ อย่างพวกลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาหมึกที่ร้านก็ทำเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเริ่มกินกันเลยค่ะ แพรก็เริ่มจากเตาหมูกระทะที่สั่งมาก่อนนะคะ พวกผักเราก็ใส่ลงไปในช่องได้ แต่ถ้ามันใหญ่เกินไปสามารถแจ้งพนักงานเอาไปหั่นให้เพิ่มได้ค่ะ ซึ่งความร้อนของเตานะคะ ร้อนค่อนข้างสม่ำเสมอย่างพวกหมู3ชั้นหมูเบคอน หรือแม้แต่หมูชาชูได้กรอบๆฟินๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเบคอนย่างนะคะ แพรแนะนำให้กินคู่กับน้ำจิ้มบาร์บีคิวค่ะ ส่วนหมูชาชูย่างแพรจะเอามากินคู่กับน้ำจิ้มสูตรของทางร้านแบบใสที่ไม่ใส่งานะคะ แล้วจากนั้นเราก็เอาฟองเต้าหู้ใส่ลงไปต้ม ซึ่งฟองเต้าหู้นะคะ ใส่ลงไปในช่องข้างเตาหมูกระทะได้พอดีเลย ตัวนี้นะคะกินคู่กับน้ำจิ้มของทางร้านที่เป็นสูตรงาจะเข้ากันมากๆเลยค่ะ และช่องน้ำซุปข้างๆเตาหมูกระทะนะ สามารถลวกลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นหมึกได้สุกแบบพอดีเลยนะคะ ค่อนข้างกว้างและมีความลึกพอสมควรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลือดเป็ดเต้าหู้นะคะ ก็ใส่ลงไปต้มแบบนี้ได้เลย ส่วนข้าวโพดหวานนะคะ ปกติมันจะเป็นแว่นแต่แพรขอให้พนักงานหั่นให้เป็น4ส่วนนะคะ มันจะใส่ลงไปในช่องน้ำซุปได้พอดีเลยค่ะ สามารถแจ้งกับพนักงานได้เลยนะคะ และจากนั้นเราก็จัดเป็นไส้เป็ดกันบ้าง ตัวนี้ลวกกินกับหม่าล่า ไส้เป็ดจะมีความกรึบไม่เหนียว จากนั้นนะคะ เราก็มาจัดเนื้อกันบ้าง เนื้อที่ร้านนะคะ จะมีทั้งเนื้อวากิวทั้งออสแล้วก็ US ค่ะ เวลากินนะคะ แนะนำให้จุ่มลงไปในน้ำซุปแล้วก็เอาขึ้นมาย่าง 1 ถาดนะคะ จะได้เนื้อประมาณ 2 แผ่นใหญ่แบบนี้เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามากินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้หรือน้ำจิ้มพอนสึก็ได้นะคะ ตัวนี้เขาจะมีพริกกับกระเทียมให้เติมด้วย เนื้อนุ่มดีไม่เหนียวเลยค่ะ ส่วนพวกเมนูของทอดบนสายพานนะคะ ถ้าใครอยากกินร้อนๆสามารถแจ้งพนักงานเขาทอดให้ใหม่ได้นะคะ ส่วนตัวแพรแนะนำเมนูซีฟู้ดโรลเลยค่ะทุกคน อันนี้อร่อยมาก พอกินหมูกระทะเบื่อแล้วนะคะ แพรก็เพิ่มอีก 59 บาท เปลี่ยนเป็นหม้อ 2 ช่องค่ะ สั่งเป็นซุปผักกาดดองกับซุปกระดูกหมู ตัวซุปผักกาดดองนะคะ จะมีรสชาติอมเปรี้ยว มีความเผ็ดนิดๆ ส่วนซุปกระดูกหมูนะคะ เข้มข้นมากทุกคน และจากนั้นนะคะก็จัดหมูสไลด์มากิน หมูสไลด์ของที่ร้านจะใช้เป็นของ SPL นะคะ เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังค่ะ คือหมูค่อนข้างเกรดดีเลยนะคะ และจากนั้นเราก็เอาปลากระพงใส่ลงไปต้มในซุปผักกาดดอง ซึ่งอยากจะบอกว่าเมนูนี้กินคู่กันมันเข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคน จะกินเปล่าๆหรือจิ้มกับน้ำจิ้มก็ได้นะคะ ปลากระพงเนื้อหวานมาก และอีกหนึ่งเมนูที่แพรแนะนำนะคะ ก็คือบะหมี่ไข่ในถาดสีเหลืองค่ะทุกคนอันนี้ถาดละ 20 เอามาลวกกินกับซุปผักกาดดองนะคะ แล้วราดด้วยน้ำจิ้มสูตรของทางร้านที่เป็นสูตรงาค่ะ เวลากินนะก็ราดลงไปท่วมๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติบะหมี่จะมีความคล้ายบะหมี่ซอสงาแบบต่างประเทศค่ะทุกคนอร่อยมากเมนูนี้แนะนำให้ลองทำเลยค่ะ และส่วนตัวนะคะแพรว่าอาหารบนสายพานเขาว่าค่อนข้างหลากหลายค่ะ มีทั้งพวกต็อกโบกีชีสฟองเต้าหู้แบบกลมๆเต้าหู้อินาริสไตล์ญี่ปุ่นยังมีเลยค่ะ ตัวนี้เอามากินคู่กับพวกน้ำซุปกระดูกหมูแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มสูตรใสของที่ร้านนะ คือมันเข้ากันมาก กินเสร็จนะคะ เราก็มาจัดของหวานกันต่อ ซึ่งวันนี้นะคะแพรจัดมาทั้งกะลอจี้ซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวา แล้วก็มันโถทอด ซึ่งซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวานะคะ ไส้ไข่เค็มข้างในไม่เลี่ยนแป้งกรอบดีค่ะ ส่วนกะลอจีนะ อันนี้แพรชอบมากเป็นแป้งใบเตยรสชาติเค็มๆหวานๆมีความหอมงากับถั่ว แล้วจากนั้นนะคะก็จัดเป็นมันโถเขาจะมีนมข้นมาให้จิ้มแบบนี้ด้วยนะคะ แป้งกรอบนอกข้างในนุ่มๆ ไม่อมน้ำมันมากเกินไปค่ะ และกินเสร็จตบท้ายด้วยไอศครีมถั่วตัดที่ร้านเขาก็ทำเองนะคะ รสชาติไม่หวานมากแนะนำเลย